จะไปกินก๋วยเตี๋ยวกันค่ะทุกคนมาก๋วยจั๊บค่ะบ่เป็นก๋วยเตี๋ยวว่าพิษ
เดิน
มาค่ะมาค่ะไหนนะอิง
บอกโก
ไปเรียกแม่คุณมาเลยค่ะ
ไม่
แม่คุณน่ะทำไมลีลาฉันก็ยิ่งร้อน มื้อนี้อากาศร้อนแห้งค่ะ ปกติแล้วทุกทุกวันอากาศจะ เย็นสบายถ้าเป็นตอนค่ำๆถึงถึงสิหนาว
มาหมด มา เอามาหมด
Hurry up. Just stand in the middle of the road.
ไปกินก๊วยจั๊บกันค่ะ ดูแตงโมน่ากินมาก โอ้หน่อไม้ด้วยป้าหน่อไม้ถุงจักบาทนี่ โอ้ Father Father the girl after day that my cousin that we saw her this her father บอกหนุกไปหามือนั้น จ้ะ เข้าซอยค่ะระวังรถเด้อ วันนี้อากาศร้อนมาก เข้าซอยเดินไปเมื่อนี้
โอ้ยร้อนมาก
ออกกำลังกายหน่อยกินน่ะ กินเยอะกินจนพุงสวดบ่ออกแขนบ่ออกขาออกแต่พุง ไปสะสมอยู่ที่ท้องหมด
พุ่งสวดมันเฮือน
เออ ร้านก๋วยจั๊บที่เคยถ่ายลงคลิปนะคะร้านนี้ อร่อยมาก เขาก็จะมี กะเพรา ไปใส่กับพากันไปกันทั้งครอบครัวค่ะบ้านนี้เออพุดพุด
ขี้หวา
บ้านนี้ไปไหนก็ไปกันทั้งครอบครัว
ชอบมิดเลยจะรู้สึก
แต่บอกไกลได้แต่กี้น่ะตอนน้อยๆน่ะรู้สึกว่ายางมาซอยนี่นี่ ไกลไกล บ่อยากสิยางเลย สงสัยขาสั่นแห้ง ก็เลยยางรู้สึกว่าไกล แต่นี่นี่ แป๊บเดียวจากบ้านมาถึงลานก๋วยจั๊บ ใกล้ๆน้องน้องโน
เออ ไอ้ที่เบิร์ดมาเลย เอ๊ะเบิร์ดปากคออีกแล้วคอขาดไหม
โอ้โหร้อนแบบแดดแบบ แสบมาก แดดนี่โดนผิวผิวโดนแดดนี่แบบแสบเลยล่ะ
โอ้
เปิดอยู่นะคะ
ต้นอันนี้แล้วเต็มต้นเลย
อะไรโอ้โห ไอเขาเรียกว่าส้มโอ นี่อยากกินอันนี้นี่ นี่เขาเรียกอีหยัง
มันย่อ
เออหมักย่อ
ลูกยอ
ลูกยอ มาถึงแล้วค่ะ
โอ้ถึงเลยค่ะ
โอ้หอมกาแฟ
ร้านก๋วยจั๊บ
หนูเขาเปิดเดินกัน
ร้านก๋วยจั๊บ
โอ้
อ๋อมีหมูกรอบด้วย อ๋อหมูกรอบหมด เอากะเพราอยู่วันกะเพราใครนะ เอากะเพราหมูสับ แล้วก็เอา ก๋วยจั๊บของข่อยน่ะทุกอย่าง
รวม
รวมทุกอย่าง มื้อนั้นผิดพลาดนะจักหน่อยบ่มีตีนไก่เว้าผิด
มันน่ะตั้งกระดูกหมูพิเศษ
<laughs> จ้า อ่ะแล้วแต่เพิ่นพวกเพิ่นสิสั่งหยัง
ของโนกะเพราหมูสับสับหน้าตูดสับจาก
ก๋วยจั๊บค่ะทุกคน
เออ
มาค่ะ เบิง ชามละห้าสิบบาท โอ้โห
นากิ
ตีนไก่ตั้งอยู่เลย
ช้อนไก่ เราไม่มีช้อนเหรอ
นะเดี๋ยว
โอ้พบมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้ช้อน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 
ขอบคุณค่ะ
น้ำเตา
มาค่ะ โอ้โห
โอ้โห นะมาที่เดิม
No, I order for you, don't have. The same last time. หืม รวมหนึ่ง
ครอบครัวเรามีแต่คนตู้ๆเว้ยโดยเฉพาะแม่บ้านจ่อยคนเดียวกินหม้อข้าวเป็นกะละมัง
โอ้โห เจ้าคือเว้าได้แบบบ่สวยงามเลย
ก็แม่บ้านกินเยอะจริงแล้วลูกออกมากินน้อยนิดเดียว
ครอบครัวเรามีแต่คนตู้
ตายเลย อ้าวมาบีบคอคนตาย
นี่ดูเล็บแม่กินพริกนี่กระเพาะแม่ไม่เกิด มากินน้ำแม่เนาะ
ๆเราวิตักมาให้หน่อยเลย
ไม่ หนูบอกว่าแม่แม่จะพูดหลายรอบทำไม
นวินวิทำคลิปค่ะ เบาได้เบานะคะ ดังได้ดังกว่านี้ก็ดังค่ะ อะไร
คลิป ไม่เห็นมีอะไร
แต่ลูกปล่อยมือนะ
วุ่นวายเลยเด้อค่ะทุกคนบ้านนี้ เด็กหน่อยจะแบบ วุ่นวายมาก
น้ำส้มสายชู
อ่ะ น้ำปลานะคะขอน้ำปลานะคะ คุณค่ะ
น้ำปลาตามารู
ตามมาดูตามมาดู
แต่ก็เก่งกันทุกคนนะคะ
ตามมาดู
ถึงจะเสียงดังในจังสี่นี่เก่งกันทุกคนค่ะ
ตามมาดู
ซีซอง
ฮ่าฮ่า
ปวีจะโดนไฟดูด
ฮ่า
นั่งควักนั่งควัก
อาเปเก็บเป
ปวีต้องโดน
กะเพรากะเพรา
เก็บเป
ไฟดูด
กะเพราหมูสับ
เก็บเปกดกะเกเก
ไข่ละ โยกะเพราลูก
ขอโนกะเพราหมูชิ้น
อุ่นยังมาหามึงเนาะ
เยอะกี่เกิดจับ
กิ
จะได้
มา
กินปีใหม่
มาเด้อ
ลาเลสุ
กินปีใหม่บ่
ลาเลสุ
อ๋อ
เอาตี
Do they not give you egg?
ฮะ
Do they not give you egg? นี่มันอยู่เจ้ามือสิได้ไปอีก
อ๋อขอไข่ดาวเนี่ยได้บ่ไข่ดาว
มาอยู่เจ้ามือสิไปอีก
จ้ะ
มาอยู่ฮอด
Another thousand
ครับ มาอยู่อีก
brother อ้อยอ้อย brother you know no อ้อย remember อ้อย
มาอยู่ฮอดยี่สิบกุมภา
ยี่สิบกุมภาโอ้เดือนหน้า
ครับครับเดือนหน้า
จะได้ไป อืม
แล้วก็กลับ
เดือนหน้ากุมภาบ่
หารับรถแห่ก่อน
แม่นติ
He make party for his wife birthday today.
อ๋ อ โอ้ถ้ารับรถแห่ก่อน
อืม
เอาเสว่ามาแล้วบ่แม่นบ่
เอาเมียเจ้าอยู่เฮือนอยู่เฮือนหลังนี่บ่
ยัง
อะไรลูก
อยู่หลังนี่ล่ะ
บ่
กำลังสิออกไปอยู่ทง
อ๋อบ่
ปีหน้า
ผมมันเปียก
อืมทางใดอ้าย
หาเงินก่อน ไปอยู่ทงเฮานี่แหละ ไปอยู่ของเฮาจึงม่วน
อ๋อ แม่นเออ
อืม
อยู่ดีติอืม
เจ้าก็อยู่นี่
ตอนนี้ก็อยู่นี่แหละ
ตาปล่อยมือ
อ้ายอยู่นี่
อ๋อ
โอ้สิไปเทให้ที่พุ่น
ครับเฮ็ดเฮ็ดอยู่หน้า
อืม อยู่หน้า
ปากไก่
โอ้อยู่หม้องนั้นนั่น
ปากไก่ จักรแล่จะเห็นบ่เลย
โอ้เพิ่นให้ทำบุญบ่ บ่
เห็นจักรแล่นำ
อยู่ไกลแล้วอ้อย
คุณจะกระแลน้ำ
น้ำซุปต้องพี
ภูเขาแล้ว
น้ำซุป
เอาเด้อเลย
เออ
เดี๋ยวผมไปเฮ็ดให้เพิ่นก่อน
จะจะไปต่างประเทศบ่ได้นี่
โอเคโอเคโอเค เลื่อนหน้า
ไปวันที่ยี่สิบ
อ๋อยี่สิบกุมภา
กุมภา
ยี่สิบกุมภาไปไสบัดนี่
ไปหม้องเก่านั่นล่ะ
ไต้หวัน
บ่ไปเกาหลีใต้
อืมเกาหลี
หม้องเก่านี่
ตุ่มกะเล
บ่
ปากไก่น้ำซุปเพื่อตรงพี่
เฒ่าแก่บ่อยากให้เมือซ้ำ
เอาเงินเงินดีบ่
พอได้อยู่บางบางเดือนมันก็ตกแสน
แม่
บ่
พ่อเอาน้ำซุปไป
โอ้ดีตัวประสันอันนี้
เออ
ตรงนี้
คือหยัง อ๋อนี่นี่จ้ะ
โอ้อ้ายไปเฮ็ดงานอยู่
ซุป
เกาหลีโอ้ไต้หวันโอ้เกาหลี
เอาเอาไป
ปากไก่น้ำซุปนี่นี่
โอ้ยเนาะอ่ะ
ไปไป
เอาเอื้อยเอื้อยเอื้อยเอาให้เอื้อยเอาให้เอื้อยค่อยๆถอยให้เอื้อยติล่ะมันสิเหี่ยใส่น้ำบานมันฮ้อน
บาส ซุปเห็ดค่ะซุป
อ่ะ
ยูอีซุป
บ่
น้ำซุป
มันจะหก
จ้าคน
จ้า
จ้า
สวย
อยากกินกาแฟเนาะ
คนสวยไม่มีแก่
อืม
เฮ้อ หมดแล้ว บ่หมดเกลี้ยง บ่
เจ็บพุงอ่ะ
แล้วแต่เว้น
เจ็บพุง
เอาทำไมเจ็บพุง
มันเจ็บพุงตรงนี้ เจ็บพุงมันเจ็บพุงมาก
You don't eat that.
ถ้าพุงมันเจ็บพุง
อ้าว
เจ็บ
ฮะบ่
สุกจ้ะสุก สุกสุก
โน
ของใครของจินคนเด้
ของคอย
ว่า ไอ้หนู
ของน้องโน่
ของก้อยคอย
เป็น
พูด
เป็นคน
ข่อยเลย
เอาติ
แล้ว
อืม
ขอโทษขอโทษ
ของดีโน่
เนโน่
โอ้โหน่ากินมากเลยเนาะ
ซุปคอย
อืมของเนโน่
อืม
ถ้าตาน้องบานเนี่ย
อ่า
ตา ถ้าตาแม่ ถ้าตาแม่น้องบานเนี่ย
เฮ้ย อีเอ้ย ก๊วยจั๊บตีนไก่ รวมรวม
รวมรวม
เออ เออรวมเลย คุกคุกคุก อีเอ้ยบ่บ่บ่เอาเส้นหลาย เออ
Cook like this
น้ำไข่ น้ำตัว มันเป็นพ่อ ไว้ตรงนี้
because I put sauce.
ของเจ้ายังไม่ได้ตอนนี้เดี๋ยว สนน้ำซุป โอ้ยคนสิยิงเอาของข่อยกินเอา
แล้วก็ขอ ถ้วยเปล่านะจะเอาให้น้องแง่
เอาอีก
แบ่งให้เพิ่น
เอา เอาช้อนส้ม คน
โอเค
แม่ใส่น้ำแข็งทำไม
น้องโน่น่ามากินแต่แม่แม่เห็นคือตาแสบสลูก เปลี่ยนกันกินลูก
อืม มันจะเผ็ดนะ
อร่อยมาก อือหือ
มันตามแบบโคตรเผ็ด
อืม อืม
ถ้วยเปล่าถ้วยเปล่า
เออถ้วยเปล่าน้องบัสก่อน เดี๋ยวมาเดี๋ยวของน้องบัสมา ของแม่กับของน้องบัส
อืออีกรอบปากกัน
หมดละ
บิสมิลลาห์
ก็จะ
ยายเข้ามาไม่เจอใครเลย
ก๋วยจั๊บเส้นนี่แซ่บ
ใช่
บ่มักเส้นใหญ่มักเส้นจั่งซี้เนาะ
ขอควายเข้านา
อืม
ขอคนคุขังคอละคังทั้งสอง
เอ็ม
ไป
งงูใจ
เหรอ
ไปชิมดูหน่อย
กล้า เราช้าใช้
อร่อยไหมลูก
เฮ็ดเหรอวะก็เห็ด
ดี
Spicy
ไปสิ
ทีดา
เออนะ
ช้า
ไข่ดาว
ที่ โซ ว่า ที่
บ่บอกเขา
ซาเซอคู่กันยอหญิงโสภา
เหนื่อยนะ
เจ้า มันตอปาตา
เออเขาเจอเพิ่นกินเผ็ดได้
หุนหัน
ได้แน่แล้วนะ
ทอฐานเข้ามารอทำมือ
ก็เลยว่าปานกลาง
หรือเห็ดให้เพิ่นกินอยู่พุ่น
เป่าทับทับ
บ่
เดินย่อง โอนู
ก็อยู่นี่
นั่งมอง เราเดินทั้งหนึ่ง เราแรงคน เขาแม่ ขอหน้าหางอดทนพาคนคงนิยม
มาเมืองไทยก็ต้องกินหัดกินอาหารไทย
อืม
ต้องกินว่าง
สามช้อนห้าช้อนเลย
อืม
เต็มช้อนแล้ว
อ่าเดี๋ยวกินไส้ลูก
You put on table here. You want fork? Hmm?
มันเผ็ด
อืมนางบอกกินเผ็ดบ่
อืมใช่
ไปกินต่อแล้วค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย